โรงเรียนท่าศิลาบำรุงราษฎร์ เด่นผุดผาดมีมาตรฐาน
โรงเรียนท่าศิลาบำรุงราษฎร์ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ท่านผู้อำนวยการภานุพงศ์ แสงอุดม ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2525 ปัจจุบันอายุ 42 ปี สมรสกับนางชฎาธาร แสงอุดม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยน้ำดำ อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล มีบุตรจำนวนสองคน คือ เด็กหญิงชาลิสา แสงอุดม และเด็กชายเตชิน แสงอุดม ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูล รุ่นที่ 4 ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ ในโครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ รุ่นที่ 9 มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยทักษิณ ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2549 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนควนกาหลงวิทยาคมนิคมวัฒนา จนถึงปีพุทธศักราช 2558 ปีพุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2559 บรรจุและแต่งตั้งในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนทรายขาววิทยา อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีพุทธศักราช 2559 ย้ายมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนสตูลวิทยา จังหวัดสตูล ปีพุทธศักราช 2559 ถึงพุทธศักราช 2562 บรรจุและแต่งตั้งในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนผังปาม1 อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล ปีพุทธศักราช 2562 ถึงพุทธศักราช 2567 ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำร้อน อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนท่าศิลาบำรุงราษฎร์ อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล รางวัลที่ภาคภูมิใจ ส่งนักเรียนเข้าประกวดผลงาน สื่อนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์ โครงการขับเคลื่อนการสร้างองค์ความรู้ทางทะเลและมหาสมุทรและผลประโยชน์ของชาติ ชื่อผลงาน การพัฒนาโปรแกรมบังคับโดรนกู้ภัยทางทะเล ประจำปีงบประมาณ 2566 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับประเทศ โรงเรียนได้รับป้ายพระราชทานโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นประเภทศิษย์เก่า เนื่องในวันราชภัฏ 63 สืบสานศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาท้องถิ่นชายแดนใต้ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 วิสัยทัศน์การบริหาร มุ่งพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการ มีคุณธรรม เป็นผู้นำที่ดีสู่สังคม ก้าวทันเทคโนโลยี มีคุณภาพระดับมาตรฐานสากล โดยใช้แนวคิด 3L คือ Student Learning Teacher Learning and System Learning จากวิสัยทัศน์และกรอบวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการ จะส่งผลให้ลดความเหลื่อมล้ำด้านคุณภาพการศึกษา โดยสามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน และสามารถพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู และนักเรียนโรงเรียนท่าศิลาบำรุงราษฎร์ ยินดีต้อนรับผู้อำนวยการภานุพงศ์ แสงอุดม ด้วยความยินดียิ่ง